สวัสดีครับ อยู่กับผม samed ranger ฮีโร่ของคนไทย หลังจากที่ผมได้ไปดูคลิปใน YouTube แล้วมีคนคนหนึ่งออกมาด่าว่าคนไทยนะครับ ว่าไปด่าว่าคนลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็นหนังเป็นรูปภาพต่างๆนานาเนี่ย เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้นะครับ อดคิดไม่ได้ว่าเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า เพราะว่าการที่คนไทยเนี่ย บอกว่าใช้คำว่าลาวเนี่ยเขาหมายถึงสรรพนามสรรพนามหนึ่งที่ใช้ว่ากริยา หรือว่าอาการกับกริยาของคนคนหนึ่งไม่ได้ไปหมายถึงประเทศของใครไม่ได้ไปหมายถึงประชาชนใครหรือว่าคนประเทศอะไร ดังนั้นเนี่ยขอให้เข้าใจใหม่นะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่าลาวที่ใช้กันทุกวันนี้เนี่ยเขาอาจจะหมายถึงนี่ ลาวตากผ้า หรือว่าลาวเสียงดังมันก็เป็นไปได้ แต่หากท่านไม่สบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวนี้ก็มีคำใหม่ กากครับคำว่ากากเขาก็ออกมาใช้กัน เกรียน เกื้อน เก้าต่างๆนานา หากแต่ว่าถ้ามีประเทศกากขึ้นมา เราก็เปลี่ยนไม่ใช้ เราก็ไปใช้คำอื่นอีกก็ได้ ดังนั้นอาการที่ท่านออกมาต่อว่าและใช้คำหยาบต่างๆนานาเนี่ย samed ranger รับไม่ได้ อาการที่ท่านทำอย่างนี้เนี่ย มันจะไปข้องกับคำที่คนวัยรุ่นสมัยนี้เขาใช้กัน คือเกรียนนะครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้ท่านเข้าใจใหม่นะครับ ในวันพรุ่งรุ่งว้าสางก็ขอให้ท่านจงปรับตัวปรับใจและเป็นพันธมิตรที่ดีกันต่อไป อย่าได้เคืองใจกันอีกเลยนะครับ samed ranger สวัสดีครับ